ในที่สุดฉันคนนี้ก็ชนะอย่างนั้นแล้วสินะ <laughs> ฉันนะชนะด้วยความสามารถของตัวเองทั้งนั้นแหละ ไอโกโจเอ๋ย <laughs> มันแค่ประมาทนะเฮ้ยมุราสกิ เอาแหละก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้ามาสู่ช่องเออช่องเกิร์ลนะและวันนี้แล้วก็มาอยู่กันใน map ของจูจูสึ อะไรก็ไม่รู้กูลืมไปแล้วเออนั่นแหละพอดีว่าผมไปเห็นเออ สัมภาษณ์ของอาจารย์มานะที่เขาบอกว่าที่โกโจแพ้เพราะว่าโกโจแม่งประมาท <laughs> มันทำให้ผมคิดขึ้นได้นะว่าสรุปแล้วใครกันแน่ที่ไม่เอาจริง เฮ้ยโกโจหรือสุคุนะกันนะที่ไม่เอาจริง แล้ววันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นเป็นเอ่อ ส่วนของ map Jujutsu Kaisen แต่มาจะไม่เล่นสองตัวนี้หรอกนะว่ามันเก่าอะไรเหี้ยมีคนเล่นเยอะแหละไปเล่นตัวอื่นดีกว่าตัวนี้ตัวอะไรอ่ะสวิสตรีนแดนเบกแดน โอ้ยแบ็คแฟลต <laughs> ตัวอะไรวะ เฮ้ยโจโด ใช่ไหม ตัวอะไรวะ มึงก็จะบ้าเกมกันเกินเดี๋ยวใจเย็นๆดิกูทำความเข้าใจอยู่โอ้ยใจเย็นๆ โอ้โหอย่างบ้าเกม เออ หยุดเดี๋ยวนี้นะ แบงเบกแดชโอ้ย แบ็คแฟลต แบ็คแฟลตอะไรวะมันคือท่าอะไรวะ มันอ๋อมันคือโทโดใช่ไหมอ่ะมัน เอ้ยไม่ใช่ที่นี่บ้าเกมหยุดนะโว้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ งูในพลังแห่งปลีกมังกร อ๋อ ไม่สมควรตาย
Five minutes later.
เอาทุกคนผมไปเปลี่ยน skin เป็นโกโจมาแล้วเปลี่ยนพลังเลยไม่ไหวแล้วโว้ย เฮ้ยโกโจ อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกัน โอ้โอ้ ไปเลยลูกพ่อโกโจซารุโกโจกาดี เซกายชีเต ไอ้ตัวคนเอาตาคืออะไรวะ ทำการปลดปล่อย ตีม่วง เฮ้ยโดนด้วยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอามาจากไหนอ่ะ เฮ้ยเอาเอาเอาหายเลย นี่ไงมูราสกิ เรดโอ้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 บ้าเกมเหรอฮะบ้าเกมเหรอโอ้โอ้โอ้ เฮ้ย เทคเก็ตคิกไลท์ ไหน เฮ้ยเก็บอมันเตะหน่อยดิ โอ้ยถ้าจะไม่ผิดต้องกดอะไรบ้างนะอ๋อกด Q เป็นอะไรพิเศษสักอย่าง เอ่อกดอะไรวะกด R ไหม แม่งไม่ได้นานเลยเฮ้ยการต่อสู้ระหว่างพวกว่าเกมพวกว่าเกมอะ หรือว่าไอ้ตรงนั้นจะเอาเราไปดึงหนึ่งกับตรงนั้นดีกว่าปะ นี่ไงไป หยุดได้ด้วยนะ อ่าโดนพิพากษาเลย ทำการปล่อยเบลไป เฮ้ยมันได้ดาบมาอืมแย่แล้วหนีด้วย เฮ้ย ไอ้หรือว่าแกคือชายคนนั้นกัน สรุปแล้วแกเดี๋ยวฉันที่ยังไม่เอาจริง Go โอ้ back flat โอ้ โมเกน โดนทำอะไรกูไม่ได้หรอกเพราะพี่มีมุกเกนเอ้ามันตีเข้าได้ยังไงวะ โอ้ลงมารถไฟเลยเหี้ย แล้วกด skill พิเศษได้ไงวะกด R ปะเอ้าเอาตกไปละ ข้างล่างมันอะไรอ่ะมันอลหมาดมากเลยอ่ะเลยเราจะเข้าไปดิ ชันมาเอา แม่งซ่อมก่อนไอ้เหี้ยอืมวิ่งนี่ดีกว่า เฮ้ยมูราซากิ โอ้ลุมเหรอลุมเหรอต่อให้ลุมเลย แกจะชนะใช้แข่งแกร่งที่สุดได้อย่างนั้นเหรอฮะ โอ้ยโดนขัดไอ้เปรต เราใช้ skill พิเศษอันนั้นอันนั้นนี่ left เฮ้ยหลบนี่ไงนี่ไง เฮ้ย เฮ้ยไซบีเรียนคิกเปกตราว แล่ต่อด้วยสีคลาม ทำอะไรสักอย่างเฮ้ยจะเป็นมันลุมกูทำไมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโมเกน ไม่โมเกนตลอดเวลา เฮ้ยแกให้ลุมเหรอ อืมกูโดดเข้ามาไอ้เฮียโอ้ยโดนแบ็คแฟลต ไอ้ชิบเบคอนคิดนี่มันป้าเกมจังวะ ฮะฮะ เข้ามา อ๋ออ๋ออ๋อไอ้หนุ่มมึงมึงไหวไหมโอ้ บวชบวช นี่ไงนี่ไงมึงไหวอะฮะไซบีเรียนคลิกเอาไม่โดน โอ้ย อ้อ ไม่ไหวแล้วอีกนิดฉันจะกลายเป็นโอ้ย วีโมไม่เสร็จเลยใช่ไหม วีสี่ป้วง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห back flash กันไอ้มุกกันกับการ back flash ไม่ได้เหรอ เข้ามาแน่จริง มุกมุกเกน มุกเกนไม่ออก เฮ้ยโจโจกาดิโอโดเซกาชิเต เอลิฟินิชบอยเอา ไอ้มันหนีทันมันหนีทัน อ้าวอยู่คนเดียว หมดแล้วหมดแล้วหมดตีแล้วไม่มีแล้ว เฮ้ย แล้วต่อด้วยสีแดงอ้าว กูไม่ไหวแล้วโซโล่เพอร์เพล เอาไปโดนใคร มึงฆ่ากูนี่ขอร้องอับอายขายขี้หน้าเขาไอ้เหี้ยโอ้ย ไม่ไหวแล้ว ไปเล่น Ten Shadow เดี๋ยวนี้ now ฉันคนนี้จะอัญเชิญมหาราเกลมาเตรียมตัวตายได้เลยไอ้พวกลูกกระจอกเอ้ย ทุกคนนั่นนี่ไอ้สกุน่า ไม่น่าไปทักแม่งแรงเลยเฮ้ยใจเย็นๆโอ้ยเรียกกระต่ายเก้อเกือบดำไหมล่ะ เฮ้ยจะตายเหรอยังไม่ทำอะไรแท้ๆโดนแบ็คแฟก หมา หมาฟัน งูเอากบ นี่ไงกล้าสู้กับชายผู้ครอบครองหมาเนี่ยฮะ อิลเวนสเวลเอามาคือกระต่าย นกเอสซี แบ็คแฟช วิ่งสิวะตัวฉัน ไม่เข้าใจทำไมมึงถึงต้องเล็งคนขาวไอ้สัตว์ดีดิ คนตีนเนี่ยฮะ มึงคนตีนเนี่ย ฮะ เออ โอ้ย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 แกมากับกระบี่กระบองว่ะ นกนกเงียน เชิญสุนัขด็อกด็อก อะไร อะไร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขอขอใช้ก่อนแป๊บนึงใจเย็นๆ อ้าวหลุดไปแล้วเฮ้ยมันเอามาจากไหนเนี่ยโอ้โหแม่งบ้าลำมาก เงย อย่าละ หยุดเดี๋ยวนี้นะ โอ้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 เอาตายเลย ไม่ไหวแล้ว เมาได้กะ เมลมีฟ เฮ้ ชงเคงพงซัมมอน เป็นที่อะไรกูเนี่ย โอ้ยทำการ black flat black flat ปรับตัว ไม่ตายเพราะว่าปรับตัว เฮ้ย แน่จริงก็เข้ามาดิให้ลุมเลย เราจะปรับตัวได้ยังไงวะ กดอะไรปรับตัว โอ้ย เฮ้อ กดสามครั้งเพื่อการแบ็คแฟลก กดอะไรไม่รู้นี่มันมันตีกูรัวๆเลยวะ <laughs> กูตีมันไม่ได้เลยอะเราจะปรับตัวได้ยังไง ปรับตัวไม่ตายปรับตัวอยู่อ้าว เอาโกกันหมดเลย อ่ะทุกคนคงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะเนื่องจากกูมาเล่นแล้วเหมือนเหมือนไม่ได้กูมาเล่นอ่ะคือกูมาโดนให้เขายำไม่เยี่ยฝีมืออย่างกำ <laughs> ไม่ให้เขายำนั่นแหละนะทุกคนใครอยากจะเล่นเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ให้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมเลย มันเป็นเกมที่ค่อนข้างเออ สนุกดีไหมล่ะสำหรับคนที่ฝีมือกากก็อาจจะ ต้องไปพัฒนากันหน่อยนะอย่างเช่นกูเนี่ย <laughs> ไม่ไหวแล้วเนี่ย สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เฮ้ยเดี๋ยวมันมิน อ้าว <laughs> เอ้ปะ